ถ้าได้รับวัคซีนมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เขาก็ติดได้แต่อาการเขาอาจจะน้อยๆอาจจะแค่กระแอมกระแอมหรือไม่มีอาการอะไรเลยหรือบางคนอาจจะมีอาการปอดอักเสบแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับคนที่ไม่มีภูมิอะไรเลยนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่ได้วัคซีนมาแล้วระดับหนึ่งขณะที่ยังรอเข้าโรงพยาบาลอยู่ที่บ้านนี่คือสามารถ อยู่ได้แล้วสังเกตอาการที่บ้านรักษาตามอาการกินยาแก้ไข้พักผ่อนนอนไปแล้วก็แยกตัวออกจากคนอื่นอยู่ห้องตัวเองใช้ห้องน้ำของตัวเอง กินของตัวเองไม่ต้องไปเจอใครอีกสิบสี่วันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดอาการมันแย่มากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่แบบปัญหาหนักอกมากว่า หลายส่วนที่ยังไม่สามารถเข้าในโรงพยาบาลทั้งที่เขาเริ่มมีอาการแล้วสุดท้ายเขาแย่อันนี้แบบ เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างแบบ พูดยากอะคนทุกคนน่ะมีโอกาสที่รุนแรงหมดเลยไม่ว่าคนที่ปกติหรือคนที่มีโรคประจำตัวแต่โอเคถ้าเกิดคนที่โรคประจำตัวก็อาจจะแย่กว่าเขาหน่อยแต่คนที่อายุน้อยๆเนี่ยก็อย่าชะล่าใจว่าฉันยังเด็กก็มีเสียชีวิตเยอะแยะไปที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่ถ้าเข้ารับการรักษาช้า ซึ่งเป็นปัญหาตรงนี้อย่างมากการเข้าถึงบริการอย่างทันท่วงทีเนี่ยเป็นคอขวดที่ทำให้ คนไข้กลุ่มที่เหมือนเขาก็เป็นคนที่แข็งแรงดีนะแต่ปรากฏว่ากว่าจะเข้าถึงการการรักษาได้เนี่ยมันช้าอาจทำให้เขาแย่